สบายดีทุกคน ได้มาอีกแล้ว หมดนำพ่อค้าหล่อนี่ก็หมดหลายเด้ทุกคน ตั้งแต่เลือดมังกอกมังกรพู้นแหละ ถึงปัจจุบันนี่ก็บ่เคยได้หยังจักเทื่อ ได้ยินแต่เขาซาว่าสะหวันนะเขตแตก 50 ล้าน ไอโฟน 16 โปรหมอกโปรแม็ก ข้อยก็สุ่มบ่เซา ข้อยสุ่มมาสาม ข้อยบ่ได้สุ่ม ข้อยซื้อมาอยู่สามกล่อง รวมๆ แล้วเนาะ ก็ประมาณสามกล่องก็ประมาณ 6-7 แสนนี่แหละ กล่องที่สี่ก็บ่ได้ แต่ว่ามาก่อนกล่องหนึ่ง มาแกะนำกัน ตอนนี้แกะอยู่ขนส่งเลยเด้ เพราะว่าเพิ่นก็อยากลุ้นนำ แกะเลย บ่ได้ก็คือทำใจ สบู่ข้อยเดี๋ยวจะสิเต็มเฮือนแหละจ้า ฝ้าข้อยก็บ่ได้เป็น สิวข้อยก็บ่ได้เป็น แต่ข้อยซื้อ ย้อนหยัง สบู่ข้อยก็อยากใช้ คำข้อยก็อยากได้ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะได้กระตุกคือเก่ากันแหละ ภูมิใจเด้
สำคัญ โอ้ย ลุ้น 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 โอ้ย เฮง เฮง ว้าว
แต่อย่างน้อยเปิดมาข้อยก็ดีใจแล้ว ข้อยได้ <laughs> อ่ะ โอเค กล่องที่หนึ่งเด้อทุกคน เด้อ สิเฮ็ดแบบเป็นคลิปเป็นคลิปเหมือน แต่ว่าได้ไปแล้ว 50 พัน แต่ว่ายังมีลุ้นสบู่อีก แต่เขาว่าคือมีสบู่สามกล่องสามก้อน เขาคือได้อันนี้มา มันได้ลุ้นหมดบ่ ได้ขูดได้ลุ้นหมดเลยเนาะ
บ่เคยสั่ง
บ่ โอ้ย ได้ขูด นี่ สิ่งที่ได้มาเด้อทุกคน แต่ว่าในไลฟ์หั้นลาวบอกว่ามีแต่สบู่สามก้อน ได้ขูดได้หยังคือเขาเว้าหั้นนะ แต่ว่าข้อยสั่งมาแล้วเขาได้อันนี้ บ่แน่ใจว่าเขาสั่งมาแต่ไส ตอนนี้ฮะ แต่ก็บ่เป็นหยัง ได้ 50 พันแล้ว อย่างน้อยก็ได้ทุนคืน ใส่ละสบู่ปะ โอมเฟียง รีโวแตกไหมเนาะ
ไปเอาเลย
เออ ไปเอาเลย เชิญพักผ่อน อยากโชคดีครั้งนี้ บ่ได้อยากโชคดีครั้งต่อไป บ่ได้เด้อทุกคน ว่าแล้วก็บ่ได้ ข้อยบ่เคยได้หยังเขาจักเทื่อดอก นอกจากลาวใส่กล่องมาให้จั่งได้ คันลาวบ่ใส่ให้ก็บ่ได้ ส่ำนั้นแหละ จบ
มีแต่กล่องบัดนี้ 50 ล้าน ได้ 50 ล้าน
ตั้งแต่สมัยข้อยใช้อันอิหยังเกาะ ครีมทาผิวอันเลือดมังกรมังกรน่ะ ข้อยก็เคยได้สูงสุดก็ได้แต่ส่ำนี้แหละ 50 พัน แต่ข้อยซื้อน่ะแสนปลาย นี่ก็ขูดบ่ ขูดเลย ข้อยก็ซื้อไปซื่อๆ แหละ บ่เคยได้ เท่านั้นแหละ นี่ได้มีลุ้นอยู่บ่ มีแต่ตัวนี้บ่ เบิ่งตัวนี้ได้ สำเถื่อมีคำอยู่ในนี้
แกะดู นี่หลุดพ้นออกมาบาทหนึ่ง
เป็นหยังอันนี้นะ
ครีมทาผิว โลชั่นบ่
ดีแต่ว่า
มาเลย
เอา ขายนี่ได้นี่
เขาให้แต่ผู้ให้นี่แหละทุกคนเอ้ย บ่ได้ดอก
คือเดี๋ยวว่าคำ เออ ยังคือกล่อง
บ่ สมัยก่อนเราใส่อันก้อนใหญ่กว่านี้ แต่ว่าเราใส่คำในนี้ก็ยังบ่ได้
ขายนี่ได้อันนี้นะ
ทำใจ สิมาขายยังปลา เจ้าก็หันหัวมันขึ้น บ่ได้ทุกคน กล่องที่หนึ่ง ยังอีกสองกล่อง ถ้าอีกสองกล่องยังบ่ได้ก็แต่นี่ต่อไปข้อยก็บ่ซื้อ จบ บ๊ายบาย รอถ่าเด้อ กล่องต่อไปเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปตัดให้เบิ่งอีก